ใช้ชีวิตให้คิดถึงวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
แต่กูไม่คิดเพราะกูอยากให้วันนี้
วันนี้วันนี้วันนี้
เป็นวันที่ดีที่สุด
ดีที่สุด
ไปไป
ไป
ไปไป
Let's go
ไปไปเดินทางโลกมนุษย์แม่งมีแต่ชีวิตที่ไม่มีค่าสังขารที่พวกมึงใช้อยู่ทุกวันเนี้ยแม่งก็ไม่มีค่า
เดิน ชีวิตที่ไม่มีค่ามีค่ามีค่า ไม่มีค่า
ไอ้จิตวิญญาณแม่งก็ไม่มีค่าไม่มีอะไรมีค่ามากกว่ากูนั่งทำเพลงก็มีคำว่ากูบ้าแม่งนี่มันโลกหน้าเฮ้ยกูไม่ได้พูดถึงโลกนี้ถ้ามึงอยากฟังในโลกข้างหน้ามันก็ตายแล้วไปเกิดใหม่ใน
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี กูบ้ากูบ้า เฮ้ย กูไม่ได้พูด
และมึงก็กลับมาเลย
โลกโน้นเดี๋ยวให้กูนะฟังด้วยว่ามึงนะไปไหนมาไปอยู่ที่ไหนแล้วมาแกรมากูเป็นยังไงสบายดีไหมอ่ะจุติจุตังมรณะจุติมึงเกิดแล้วก็ตายอรหังสัมมาสัมพุทโธภควะสวดมนต์นะกูก็สวดได้แต่ทำไมกูถึงแปลไม่ได้แต่ถ้าให้กูนะสวดกุศลธรรมาเดี๋ยวกูจะสวดมึงให้เอาเปล่าเดี๋ยวกูทำให้ได้แง่เนี้ยเรื่องง่ายๆเลยไอ้ควายรู้จักปะเขาเรียกว่าบังสกุลมาติกาธรร
มาเล่ามาเล่ามาเล่า ไปไหนมา ไปอยู่ที่ไหน Yeah อ๋อ สัมพุทโธ สวดได้แต่ทำไมกูแปลไม่ได้ อากุศล ธรรมา ง่ายๆนิดเดียว you know บางสกุลนะบางสกุล
มะ อะไรนะอธรรมะ17ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเรียกว่าเจ็ดตำนานอย่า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 ฟังไปแล้วก็ค่อยจะรำคาญ
เจ็ดตำนาน ฟังไปดี รำคาญ
กูรู้เพลงอะไรของ
เพลง
รำคาญ
กูเนี่ยเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ดังแล้วเดี๋ยวกูก็เข้าไปนอนนี่ก็ตี
อะไรของมึงวะ
5กูก็นั่งทำเพลงไม่สนคนที่อยู่ข้างๆเพราะกูนั้นอยากให้เพลงกูเคลื่อนเคลง
ตีห้า ไม่สนไม่สนอะเคลงเคลง
เมากันแล้วก็เมาไป
เมากันเมากัน
เฮ้ยกูแดกแต่น้ำใบไม่แดกแต่กัน
แดกน้ำไป
yeah เมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เมาไม่ได้นั่งไม่ได้ขับไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วขับรถกูทำอย่างนั้นแล้วกูก็สร้างแต่เงิน
เมาแล้วก็ทำเพลง ไม่ได้นอนไม่ ได้หลอน
I'm making money
สร้างแต่เงิน
มึงดูในบัญชีกูได้มีให้เหลือโคตรเยอะโคตรเยอะแต่มึงดูไอ้เจแม่ง
กูมีแต่เงิน เหลือไปไหนก็ไม่รู้เยอะเกิน
มันน็อกเลยดิมันหลับแม่งเดี๋ยวจะไปทำงานยังไงวะวันนี้เฮียโคตร motherfucker
แม่งหลับเฉย เธอ I'm a B.12 tattoo.